ลินจะมาแยกอิตาม่านะคะ สายพันธุ์อิตาม่าใส่รังเลี้ยง ที่ฟาร์มลินใช้ เดี๋ยวเราเปิดให้น้องบินออกมาก่อนนะคะ นี่เพิ่งได้มาค่ะ ตัวเยอะอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราดูแผงไข่ก่อนนะคะ ว่าไข่น้องอยู่ลักษณะไหน อืม อันนี้มันมีเศษไม้ผุๆอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเศษไม้นี้ออกก่อนนะ เพื่อให้รังที่เราเอาเข้าไปเลี้ยงสะอาดนะคะ เดี๋ยวลินจะเอาเศษไม้ออกก่อน อ่า อันนี้เราไม่เอา นี่ถึงแผงไข่แล้วนะคะ นะคะ เราจะยกก้อนนี้ไปเลยทั้งก้อน มีนางพญาอยู่ในนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ลินเห็นนางพญาแล้วนะคะ เศษไม้นิดหน่อย อันนี้เราไม่เอานะ เราไม่เอาเศษไม้นะคะ อืม นี่ค่ะ นี่ลินใส่รังไว้แล้ว หนึ่งชั้นนะคะ ปุ๊บ อืม อ่ะ เรียนใส่ลงเป็นชั้นที่สองนะคะ ลินจะเอาชั้น เราจะเอาชั้นนะคะ ใส่ลงไป ชั้นที่น้องต้องเอาไว้สร้างถ้วยน้ำหวานนะคะ สร้างถ้วยอาหาร ก็เอาใส่ลงไปด้วย นี่อาหารค่ะ เอาอาหารใส่ลงไปด้วย อาหารมีน้อยจังเลย นี่เดี๋ยวลินจะเอาถ้วยอาหารไปด้วยนะคะ อืม ได้แล้วค่ะ น้องยังไม่เก็บน้ำหวานนะคะ อันนี้ เพราะว่าตอนที่ได้มาเขาเพิ่งจะแยกน้องลงกล่องนี้มานะคะ เพื่อที่จะส่งมาให้เรา นี่ลินจะเอาชันลงไปด้วยเยอะๆเลย เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปหาชันเพิ่มไป เอาชันที่มีอยู่นี้สร้างไปได้เรื่อยๆเลย รังที่ลินใช้จะเป็นชั้นนะคะ เดี๋ยวลินจะวางพลาสติกสองแผ่นนี้ลงไป อ่า เอาชั้นที่สามมาเลยค่ะ ในด้านบนเราจะให้น้องทำน้ำหวานขึ้นมานะคะ สองชั้นเพื่อจะสะดวกในการเก็บน้ำหวานนะคะ ชั้นที่สี่ค่ะ ชั้นบนสุดเราก็ปิดด้วยพลาสติกอีกหนึ่งแผ่นนะคะ อันนี้เป็นรังที่ลินเอาไว้แยกขยายนะคะ
ปิดฝาก่อน
อ่า ปิดฝาเลย ด้านไหนคะ ไม่ใช่ปิดด้านนี้ อืม เดี๋ยวให้น้องเข้าทางนี้ อ่า มาดูใกล้ๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะเห็นว่าน้องเข้าด้านนี้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นรังที่ลินใช้เลี้ยงที่ฟาร์มลินเองนะคะ จะเป็นรังสำหรับแยกขยายเพื่อขยายพันธุ์อิตาม่าต่อไปในอนาคตนะคะ แล้วก็รังน้องที่จะอยู่ด้านในนี้ก็จะสะอาดนะคะ อันนี้ตัวเริ่มบินเข้าแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาหลบไปนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้น้องเข้าในนี้นะคะ อันนี้น้องเริ่มเข้าแล้วนะคะ มีนางพญาอยู่ในนี้แล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้รอลินจะเอาตัวปากแตรที่แยกไว้แล้วมาเปิดให้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ